มีคน inbox มาบอกหลายท่านแล้วนะครับ ใช่ครับ เรื่องเรื่องเรื่องการดึกเท่านั้นเองครับ เรื่องการดึกเท่านั้นเองครับ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะอย่างที่บอกครับ แบ่งแข่งครับ อาจจะต้องแบ่งครับ แบ่งเป็นอาจจะสายละสักสองวันครับนะครับ สายละสองวันนะฮะ เพื่อไม่ให้ดึกจนเกินไปครับ เห็นด้วยครับ อันนี้เห็นด้วยครับนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่ากรุ๊ป C นี่อาจจะเอ่อกรุ๊ป D Dog นะครับ อาจจะเริ่มปรับเลยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูครับกำลังปรึกษาทีมงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่ามันฉุกละหุกครับ มันปรับไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาดูแมตช์นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อาร์ วาย ซี Gang นะครับ คุณไนท์สีน้ำเงินครับ เป็นอิรักครับ ส่วนฝั่งขวานี่คุณไฟเดย์ครับ เป็นอเมริกานะฮะอืม พยายามจะเปิด map ครับ ไปไม่สุดครับ แต่ยังมีอีกตัวหนึ่งฮะ ไปสุดแล้วครับ ตรงนี้เห็นเรียบร้อย ส่วนสีน้ำเงินนั้นมาอยู่หลังฐานแล้วครับ วิ่งผ่านฟินบ็อกมาได้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเกมนะฮะ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าทันกันแน่ครับ เล่นดีทั้งคู่ครับ พี่ปองจบเกมนี้รบกวนสรุปคะแนนให้สักนิดหนึ่งนะครับ จะได้ทราบว่าผลของคู่สุดท้ายจะต้องลงเอยอย่างไรนะครับ ใครถึงจะได้เข้ารอบนะฮะ โทรแจ้งเข้ามาสดเลยก็ได้นะครับ ไม่ติดปัญหาครับ แล้วคุณ อาร์ วาย ซี Gang คุณไนท์ครับ เดี๋ยวดูครับ จะทำได้ไหมครับ จะทำสำเร็จหรือไม่ครับ นี่ครับ วิ่งฝ่ามาตรงนี้เลย แล้วยังไงต่อครับ อืม ตัดสินใจมาลงตรงนี้มันดูมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ แต่ก็อย่างว่านะครับ เขาเป็นผู้เล่นนะฮะ เราเป็นแค่คนดูครับ แต่น่าเสียดายครับ ถ้าลงตรงจุดตรงนี้น่าจะดีกว่าครับ ดีกว่าแน่นอนครับ ตรงนี้มันมีฟินบ็อกอยู่นะฮะ น่าเสียดายครับ แกทำได้ดีแล้วครับ เลือกจุดลงไปพลาดไปนิดเดียวเองครับ แล้วจังหวะเมื่อกี้ได้เปรียบด้วยนะฮะ Rocketeer หนึ่งตัวครับ น่าเสียดายครับ น่าจะเก็บเกมนี้ไปได้ครับเมื่อสักครู่ แต่ตรงนี้ครับ ยังทำได้ดีอยู่ครับ นี่ครับ ต้องเอาฟินบ็อกมาช่วย แล้ว อืม จะตัดเงินครับ นั่นแหละครับ จะตัดเงินครับ ส่งโป๊ะป๊ามาเคลียร์ล่วงครับ แล้วจะตัดเงินครับ โอ้ แบบนี้คุณฟรายเดย์เหนื่อยแน่ครับ อืม เข้าไปใกล้ก็โดนครับ แลกกันไปครับ คนละหนึ่ง โอ้โห ไฟเดย์นี่ รถแร่นี่ควันขึ้นขโมงชงเฉงเลยนะ แล้วพลล่มลงตรงนี้เห็นนะครับ เห็นนะครับ นั่งแต่ยังไม่สั่งยิงครับ เคลียร์ได้ครับ รถแร่ อ่า ทำงานครับ ทำงานนึกว่าไม่ทำครับ ฝั่งนี้ โอ้ วางฟินวอล์กสองครับ โอ้ แล้วแร่ก็ยัง ฝืนนะครับ ฝืนจะเก็บพลอยอยู่นะครับ อืม โดนอีกหนึ่งครับ โอ้ แบบนี้เงินมีสะดุดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูครับ เนี่ยครับ มีสะดุดแน่ครับแบบนี้ครับ ว้า โอ้โห ยิงครับ ล่วงครับ เรียบร้อยเลยครับ คุณฟลายเดย์ครับ โอ้ย ทำมาได้ดีตั้งแต่ต้นเกมต้นชั่วโมงนะฮะ อาร์ วาย ซี แก๊งครับ คุณไนท์ครับ สองหมื่นสี่พัน คะแนนครับ คุณฟลายเดย์ ห้าพันสี่ร้อย คะแนน สามนาทีสี่สิบเก้า วินาทีเท่านั้นเองครับ <laughs> น้องฟิล์มจะเอาฮาไปจากไหนเนี่ย แอดก็เริ่ม stream ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าดิ เออ นะครับ ก็ว่ากันไปฮะ เก้าโมงเช้าเดี๋ยวน้อง นะ ฟิล์มเมื่อไหร่มาช่วยพี่ มาช่วยพี่จัดรายการเนี่ยฟิล์ม นะ แฟนๆก็อยากได้ยินเสียงมีดบาดนะน้อง <laughs> ไปครับ เกมแรกฮะ คุณฟรายเดย์ครับ โอ้ ดูเทคนิคแกครับ ดูเทคนิคแกครับ ยังไงครับ ยังไงครับเนี่ย โอ้ย ทำอะไรครับนั่น โอ้ กลางตรงนี้ครับ แล้วมี เฮ้ย คืออะไรครับ คุณฟรายเดย์ นี่เป็นแผนหรืออะไรยังไงครับเนี่ย โอ้ย ไม่เคยเห็นครับแผนนี้ โอ้ engineer ยึดฐานคนครับ แล้วเผาคืนครับ อุ้ย ทำได้ด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้ย ยังไงต่อครับ โอ้ เอ็ม ซี วี ต้องวิ่งหนีครับ แล้วเงินเป็นหมื่นนะครับ แล้วเงินเป็นหมื่นนะครับ ต้องขึ้นไปกลางบนหรือเปล่า แล้วยังไงครับ โอ้ย เหลือแต่คนครับ เหลือแต่คน แล้วยืนยิงอยู่ เห็นไหมครับนี่ นั่นแหละครับ ได้แล้วครับ อู้แล้วฝั่งนู้นว่ายังไงครับ เงินเหลือหกพัน วิ่งตามไปอย่างด่วนเลยครับ โอ้ยแผนการ โอ้โหดูครับตอนแรกว่าจะเข้าไปถึง ฐาน เอ็ม ซี วี นะฮะ แล้วยังไงต่อครับ โอ้มีอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอครับเพิ่งเห็นครับ โอ้ย แล้วจะอัดฐานคนก่อนหรือเปล่า นั่นแหละครับอัดฐานคนก่อนครับอืม นั่นแหละครับดูครับ แล้วยังไงครับจะวิ่งตามโอ้ยวิ่งตามแล้วครับวิ่งตามแล้วครับโอ้โหหนังอินเดียแน่นอนครับแบบนี้ เหมือนจะจบเร็วแต่ไม่เร็วหรอกครับหนังอินเดียแน่นอนครับนั่นแหละครับดูครับ ต้องพยายามเอารถแร่มาคอยช่วยแล้วกลางไม่ได้ครับโอ้แล้วเดอะฮักวิ่งตามต่อย เดอะฮักวิ่งตามต่อย ยังไงต่อ เดอะฮักโอ้ยนี่ครับ หนังอินเดียครับดูครับ ดูครับวิ่งตามตรงนี้ เผาแล้วจะเผาได้ไหม จะเผาแล้วเหยียบเลยครับเผาไม่ได้แน่แบบนี้ โอ้ยังไงต่อครับพยายามจะวิ่งไล่ยิงครับเงินฝั่งนู้นก็ลดลงไปเรื่อยๆครับ โอ้ยหนังอินเดียแบบนี้ วิ่งตามกันใหญ่ครับเดอะฮักวิ่งต่อยเดอะฮักวิ่งต่อยขออีกทีเดียวหรือเปล่า ขออีกทีเดียวหรือเปล่า โอ้ยช็อกเลยครับแบบนี้ โอ้ยคุณไนท์ไม่เคยเจอครับ นี่ครับดูครับ ขออีกทีเดียวว่างั้น โอ้ยเดอะฮักเผา แล้วยังไง เผาแล้วยิงโอ้คนก็ยิงรถแร่นะครับคนคนก็ยิง เอ็ม ซี วี นะฮะ เดอะฮักวิ่งตามจะทุบให้ได้ทุบได้ไหมทุบได้ครับเรียบร้อยครับ เกมนี้สนุกครับ โอ้ย เพิ่งเคยเจอเหมือนกันครับแบบนี้ครับ โอ้ สุดยอดครับคุณโอซิริสบอกว่าผมเล่นไม่เก่งขออภัยที่จบช้านะไม่ต้องซีเรียสนะครับคุณโอซิริสครับสนุกไปด้วยกันนะครับ นะครับท่านอื่นอาจจะไม่ได้เข้าใจนะเราเป็นผู้เล่นเราก็มีแผนการของเรานะครับว่ากันไม่ได้นะว่ากันไม่ได้นะให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจคุณโอซิริสนะครับรอบหน้ามาแข่งด้วยกันอีกนะครับแอดยินดีต้อนรับนะครับมานะครับ มาครับเกมนี้ครับ Friday ครับ หนึ่งหมื่นสามพัน คะแนนนะ แล้วก็ อาร์ วาย ซี แก๊งนะคุณไนท์นะครับ ห้าพันสามร้อย คะแนนเท่านั้นเองครับ